ดี ไอ วาย อะไรนักสร้างนะครับ วันนี้เราจะพามา test ถนนลาดยางนะครับ อันนี้เราต่อคอเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดูว่าการขับขี่ลาดยางเนี่ยมันจะสามารถขี่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าการขี่บนถนนลาดยางเนี่ยเราจะพยายามให้ข้างหน้าเนี่ยมันสั่นน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ให้สั่นเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปขี่ในพื้นที่สวนแล้วเราเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยวยากนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเตอร์ใหญ่นะครับ สี่สิบเก้า ฟันนะครับ อันนี้เราจะขี่มือเดียวนะครับ ความเร็วจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ อันนี้มือเดียวนะครับ ถ้าสำหรับคนขี่ประจำนะครับ ก็จะไม่ได้รู้สึกยากอะไรนะครับ อ่า ก็จะถึงที่หมายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหลืออันนี้ test test อ่าขี่ถนนลาดยาง แล้วก็ถนนลูกรังเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือจะเรื่องของการเก็บรายละเอียดใส่ชุดสีนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะ test อีกครั้งหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ